สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ A-Level ฟิสิกส์ ปี 2568 กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าฉายแสงความยาวคลื่น 720 นาโนเมตร ลงบนเกรตติงที่มี 2,500 ช่องต่อเซนติเมตร คำถามนะครับ เขาถามว่าจงหาว่าจะเกิดแถบสว่างบนฉากรับแสงทั้งหมดกี่แถบ อันนี้ก็เป็นรูปภาพของโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่ามีเกรตติงชนิด 2,500 ช่องต่อเซนติเมตรใช่ไหม หมายความว่าทุกๆความยาว 1 เซนติเมตรของเกรตติงเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 2,500 ช่องนะครับ พอเราฉายแสงผ่านเกรตติงเข้าไปเนี่ย แสงจะเกิดการแทรกสอดเนาะ แล้วก็ไปปรากฏเป็นแถบสว่างและแถบมืดบนฉากรับแสงของเรานะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นแถบสว่างกลางนะครับ หรือเราเรียกว่าแอนติโนดที่0ใช่ไหม แสงเนี่ยก็จะเกิดการแทรกสอดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแถบสว่างตรงกลางนะครับ ตรงนี้พี่ให้เป็นแอนติโนดที่1นะครับ หรือว่าแถบสว่างที่1แล้วกันเนาะ มันก็เกิดไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแถบสว่างที่ AN เนาะ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดถึงแถบที่เท่าไหร่ เส้นปะสีแดง เส้นปะสีแดงก็เป็นโหนดของเรานะครับ หรือว่าแถบมืดของเรานั่นเอง โจทย์เขาอยากรู้ว่าจำนวนแถบสว่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย รวมฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งหมดกี่แถบสว่างนะครับ น้องๆคิดว่าเราจะหาจำนวนแถบสว่างตรงเนี้ยได้จากเรื่องอะไรดี แน่นอนเนาะ โจทย์ก็บอกอยู่แล้วเป็นเรื่อง เกรตติง ใช่ไหม หมายความว่าเราก็ต้องใช้สูตรเรื่อง เกรตติง นะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราไปหาจำนวนแถบสว่างกัน จากสูตรนะครับ สูตรว่าอะไรนะ d sin theta ใช่ไหม d sin theta นะครับ เท่ากับ n lambda เนาะ เราใช้ n lambda เพราะว่าข้อเนี้ยเราต้องการหาจำนวนแถบสว่างนะครับ แทนค่าต่างๆลงไปเนาะ d น้องๆจำสูตรได้ไหม d ของ เกรตติง หาได้จากสูตรว่าอะไรนะ d ก็คือความยาวของ เกรตติง หารด้วยจำนวนช่องใช่ไหม เนื่องจากว่าโจทย์ข้อเนี้ยเขาให้มาแล้วว่า เกรตติง เนี่ยเป็นชนิด 2,500 ช่องต่อความยาว 1 เซนติเมตรนะครับ ที่ใส่ค่าเลยเนาะ 1 เซนติเมตรเนาะ ความยาว เกรตติง แปลงเป็นเมตรนะครับ คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ หารด้วยจำนวนช่อง 2,500 ช่องนะครับ ไซน์เตตาตรงนี้น้องๆแทนมุมเท่าไหร่นะ แทนเป็นมุม 90 องศาไหมเอ่ยเนาะน้องๆจำได้ไหมเวลาเราหาจำนวนแถบสว่างหรือแถบมืดเนี่ยเราจะแทนเป็นมุม 90 นะครับ เท่ากับ n เนาะตรงนี้น้องๆระวังนะครับ n ไม่ใช่จำนวนแถบสว่างเนาะ n คือลำดับที่ของแถบสว่างนะครับ คูณกับแลมด้าเนาะโจทย์ให้มาแล้ว 720 นาโนเมตรนะครับพี่เปลี่ยนเป็นเมตรก่อนเนาะโดยการคูณ 10 กำลังลบ 9 ย้ายข้างสมการหาค่า n นะครับพี่ได้แบบนี้เนาะ ใส่ไปเลยตรงนี้นะครับก็ได้เป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 เนาะ คูณกับไซน์90 ไซน์90 มีค่าเท่าไหร่นะ ไซน์90 มีค่าเป็น 1 ไหมแทนเลยเนาะหารด้วย 2,500 นะครับ พี่หารไปเลยเนาะ 2,500 นะครับ แล้วก็ย้ายก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมาหารฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้ก็คูณกับ 720 คูณ 10 กำลังลบ 9 เข้าไป คิดเลขออกมานะครับตรงนี้น้องๆคิดเลขเลยเนาะ คิดเลขออกมาแล้วเนี่ย n ของเรานะครับจะได้มีค่าประมาณเป็น 5.56 ไหมเอ่ย ตรงนี้น้องๆระวังนะครับตัวนี้ไม่ใช่จำนวนแถบสว่างของเราเนาะ ตรงนี้ที่เราหาออกมาเนี่ยคือลำดับที่สุดท้ายเนาะของแถบสว่างที่มันเกิดในการแทรกสอดครั้งนี้เนาะ แล้วก็ n นะครับน้องๆจำได้ไหมเอ่ย n ของเราเนี่ยต้องเป็นจำนวนอะไรเท่านั้น n เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับหมายความว่าอะไร n ของเรานะครับมีค่าเท่ากับ 5 นะ ตัวนี้เนี่ยน้องๆระวังนะครับเวลาเราหา n ออกมาแล้วเนี่ย n ไม่ใช่จำนวนเต็มเนาะเป็นทศนิยมแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น n ของแถบสว่างหรือแถบมืดก็ตาม เราจะปัดลงเสมอเนาะแม้ว่าเราจะหา n ออกมาแล้วเนี่ยได้เป็น 5.99 ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะปัดลงเสมอ จากเมื่อกี้นะครับที่เราหามาแล้วว่าลำดับแถบสว่างที่สุดท้ายเนาะเกิดที่แถบสว่างลำดับที่5เนาะ ทีนี้จำนวนนะครับอย่าลืมนะแถบสว่างเนี่ยมันมี2ฝั่งใช่ไหม ฝั่งนี้มี5แถบฝั่งนี้มี5แถบแล้วก็บวกตรงกลางอีก1แถบใช่ไหม เราจะได้แล้วว่า จำนวนแถบสว่างนะครับเมื่อกี้เนาะก็คือเป็น5เนาะฝั่งซ้ายเนาะบวกกับ5แถบฝั่งขวาแล้วก็บวกแถบสว่างตรงกลางเนาะตรงนี้ระวังนะน้องๆลืมบ่อยมาก เราจะได้แล้วว่าจำนวนแถบสว่างทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในข้อนี้เนี่ยมีทั้งหมด11แถบนั่นเอง เอาละครับ ถ้าน้องๆเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยดีมีประโยชน์นะครับ พี่ก็ฝากให้น้องๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ